ถึง Oriental Buddha Capital ไม่ไกลจากเล่อซานเลย ใครจะเดินมาก็เดินได้จ้ะ ไฮไลท์ก็คือจะมีพระนอน Reclining Buddha แบบนี้เลย ขนาดความยาวราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ซึ่งถือว่าเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยคือต้องไปเยี่ยมชมถ้ำหมื่นพระ หรือ ten thousand Buddha Cave เขาก็จะแกะสลักพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์สาวก รวมไปถึงเทพเทวดาผู้พิทักษ์ต่างๆ ก้าวแรกที่เราเข้ามาในถ้ำหมื่นพระนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างอะวิจิตรอลังการและทรงพลังมาก บรรยากาศภายในถ้ำก็จะมีแสงไฟแบบ warm light รู้สึกเงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์เหมือนมาพิพิธภัณฑ์หินที่มีชีวิต พระพุทธรูปซะส่วนใหญ่ก็จะแกะสลักจากหินเดิมเป็นผนังที่อยู่ในภูเขาเลย เป็นถ้ำอุโมงค์หินยาว เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร เดินมาเรื่อยๆตรงกลางถ้ำเราก็จะเจอพระองค์ใหญ่องค์นี้เลยค่ะ ชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร คนจีนเรียกว่าหมีเลอโฝ ความหมายของพระศรีอริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไป ตามคติชาวพุทธจีนทิเบตเอเชียตะวันออก ผู้ที่จะเสด็จมาโปรดสัตว์ในยุคใหม่ แห่งความสงบและความเมตตา พระเนตรที่สงบกับใบหน้ายิ้มอ่อนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและการรอคอยการตรัสรู้ในยุคหน้า
ดูสิ ว้าว ใครเป็นคนสร้าง สร้างกี่คนอยากรู้ ดูดิเทียบกับตัวเราอะ <laughs> ตัวเราดูเป็นมดเลยอะทุกคน อลังการมากอะที่เนี่ย เหมือนอยู่ในวิดีโอเกม แล้วก็เหมือนอยู่ในหนังเลยอะ
พอเดินออกมาจากปากทางออกถ้ำเราก็จะเห็นพระพุทธรูปยืน หลิงหยุน หรือหลิงหยุนต้าลี่โฝ พระยืนองค์ใหญ่ที่แกะสลักจากหิน องค์นี้เป็นศากยมุนีพระพุทธเจ้า เป็นครูบาเจ้าของโลกในโลกมนุษย์ยุคปัจจุบัน ก็คือพระอริยเมตไตรองค์ด้านในจะเป็นพระพุทธเจ้าในโลกอนาคต ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบัน ถ้ายืนตัวตรงสงบนิ่งหมายถึงปางสงบนำสัจธรรมสู่โลก พระหัตถ์วางชิดลำตัวหมายถึง สมถะสงบตั้งมั่น